นานมากที่ไม่ได้เปิดไลฟ์เลย เอาไงเรา จะอยู่หรือไป <laughs> แล้วที่เราเปิดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะเรารู้ว่าไม่มีใครมาดูหรอก <laughs> ช่วงนี้เขาไปอยู่ที่ไลฟ์ของคุณจินนี่หมดแล้วนะคะ ออกไปข้างนอกเนาะ สวัสดีก่อน say hi say hi ลูก อ้วนตับเลยนะเราเนี่ย ดูดิ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอ่ะ หนูอ้วนไหม หนูตัวอ้วนไหม จะอยู่ปะ ถ้าอยู่อย่าดื้อ โอเคไหม โอเคไหม อ่ะ อยู่แถวนี้นะ มา วันนี้สาวว่าจะมาออกกำลังกายสนุกสนุกเบาๆด้วยนะคะ สัก มาออกกำลังกายเพลงอะไรดี <laughs> เจ้าดอกจำปาเนาะ เจ้าดอกจำปาเป็นเพลงที่สาว create ท่าเต้นมาเองนะ เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะไปเจ้าดอกจำปา วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะคะ สามรายการที่สาวเตรียมมาเนาะ อย่างแรกเลยจะอยู่ที่ตะกร้าที่ 1 นะคะ เป็นกระโปรง ขายของไปนำเด้อพี่น้อง เต้นไปนำ ร้องเพลงไปนำพร้อม แต่ว่าสาวบ่มีไมค์ บ่มีไมโครโฟนนะคะมื้อนี้ แต่คิดว่าเสียงน่าจะชัดอยู่ ขออภัยในความเป็น original sound นะคะ บางทีก็จะเป็นแบบไทยแหน่ปนลาวแหน่นะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีทั้ง 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน user ด้วยนะคะ ป๊าด ไลฟ์เฮาคืออบอุ่นแท้ <laughs> ต่างกันกับเพิ่นคักเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ มาสนุกเฉยๆนะคะ วันนี้บอกตรงเลยคือตั้งใจเลย ปกติสาวจะไลฟ์อยู่ที่บ้านสีฟ้าในช่วงเย็นๆดึกๆนะคะ แล้วแต่ว่าวันไหนขยันขี้เกียจแหละสาวถึงจะไป ถ้าขี้เกียจก็ไม่ทำอะไร แต่ถ้าวันไหนนึกสนุกก็เปิดไลฟ์ออกกำลังกายเบาๆประมาณสัก ก็ไม่น้อยนะ เป็นชั่วโมงเหมือนกัน เล่นไปคุยไปพูดไปออกกำลังกายไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้ถือว่ามาเยี่ยมเยือน หลังจากที่สาวเองก็ไม่ได้มาเปิดไลฟ์นานมากๆเลย หลายเดือนมากๆเลยค่ะ มาดูสินค้าตัวที่ 1 ของเราก่อน ในตะกร้าที่ 1 นะคะ จะเป็นกระโปรงออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ จะเป็นกางเกงกระโปรงนะคะเพื่อนๆ ตัวที่สาวใส่เนี่ยเป็นสีเนื้อ แล้วก็จะมีสี บ้านเขาเอิ้นว่าสีเขียวอ่อนนะคะ เขียวครีม สาวอายุ 52 ปีนะคะ ปีนี้ 52 เต็มบริบูรณ์แล้วนะคะ ก็ยังพอได้อยู่นะคะ ใจยังมักม่วนเชิบเชิบอยู่ <laughs> ข้อยก็มักม่วนไปตามภาษาข้อยนะคะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งในเซตนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่สี ข้อยมีหมดซุสีเลยพี่น้อง บอกได้เลยนะคะ ไม่มีสปอนใดๆ ข้าพเจ้าลงทุนเองเพื่อที่จะให้ได้มาใส่นะคะ เพราะว่าชอบ ราคาในวันนี้นะคะ ราคาในวันนี้ในช่วง flash sale นะคะ 141 บาทค่ะ เพื่อนๆ ส่งทั่วไทย แต่ในวงเล็บนิดนึงนะ มีค่าส่งนะคะ มีค่าส่ง 38 กว่าบาท ระยะเวลาในการรอประมาณ 8 ถึง 10 วัน เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะคะ บ่แม่นว่าสั่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นเด้ ต้องใจเย็นๆ ใจร่มๆ นะคะ กดสั่งได้เลยที่ตะกร้า ถ้าใครโชคดีอาจจะได้สั่งฟรีนะ สาวไม่แน่ใจลองกดดูแล้วกัน ช่วงนี้ flash sale อยู่นะคะ อีก 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ราคานี้จะปรับไปที่ประมาณ 165 บาทนะคะ ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็คือจะได้ราคาที่ 165 บาทนะคะ สิมีสีชมพูจองตองอองตองนะคะ แล้วก็จะมีสีดำนะคะ มีสี เอิ้นว่าสีเขียวอ่อนซะ เอาสีบ้านๆเฮาเอิ้นนี่แหละ แล้วก็มีสีเนื้อที่สาวใส่อยู่นี่เลยค่ะ ผิวเบาสบาย พุ้นน่ะ เปิดเวิงๆอยู่ แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะโป๊จะอะไรใดๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นกางเกงกระโปรงค่ะ เปิดปุ๊บ เห็นกางเกงปั๊บ ไม่มีโป๊เลยค่ะ จะยกออกกำลังกาย จะเตะนู่นนี่นั่น แทงคงแทงเข่านะคะ ได้หมดเลย บ่มีปิ้น บ่มีแลบ ฟ้าบ่ร้องนะคะ เพราะว่าฝนบ่ตก <laughs> ลมบ่ทันมานะคะ มันมีกางเกงอยู่ค่ะ ที่ไม่ใช่แค่ กกน. ที่เราใส่นะคะ มันก็จะเป็นกางเกงซับในให้เราอีกชั้นหนึ่ง เป็น double protection เลย ป้องกันอย่างมั่นใจ สองรอบสามรอบพุ้นพี่น้อง เจ้าสิไปย้านมันโป๊เฮ็ดหยังแม่นบ่ ซื้อไปให้แม่เฒ่าอยู่บ้านใส่ <laughs> จักสีแหน่ <laughs> มื้อนี้สิได้ขายจักโตบ่น้อนะ <laughs> เขาเจ้าคือขายดีแท้นะคะ เขากับเราอย่าไปเทียบกันนะคะ สาวก็เว้าม่วนๆไปซื่อดอก มันบ่คือกัน เฮาบ่สามารถที่เปรียบเทียบเพิ่นได้นะ พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ สาวสูงวัย 52 ปีนะคะ แต่สาวก็ออกกำลังกายแหละ คันบ่ออกก็จักสิเป็นจั่งใดอยู่คือกันล่ะพี่น้อง เนี่ยเป็นกางเกงกระโปรงค่ะ เป็นกางเกงกระโปรง พี่น้องสิมักดึงลงก็ได้ ผู้ใดสิฮื้อขึ้นก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่มันคือกางเกงกระโปรง นี่ เป็นกางเกงกระโปรง ชัดเจนนะคะ อันนี้คือสี ในวงเล็บเขียวอ่อน <laughs> ราคาวันนี้ flash sale นะคะ 141 บาทเท่านั้นนะคะ บวกค่าขนส่งอีกนิดนึงแล้ว รวมแล้วก็ไม่ถึง 200 บาทค่ะ คุ้มพี่น้อง ใส่ออกกำลังกายแล้วสบายใจ สวยเซ็กซี่สมวัยของเรานะ <laughs> เจ้าของ ผู้ใดสิว่าเจ้าของผู้ฮ้ายเนาะพี่น้องแม่นบ่ เออ ใส่แล้วก็เฮ็ดอ่องตองอยู่เด้ <laughs> อย่าไปถามเรื่องอายุมันเศร้านะคะ นี่ สีชมพู น่ารักมาก สวยไหม น่ารักมาก <laughs> ข่อยมัก ข่อยมักทุกตัวที่ข่อยซื้อมา มันจะเข้าคู่กันแบบเนี้ย มันเลิศมากค่ะ มันเลิศมากเลยเวลาจับคู่สีชมพูกันแบบนี้นะคะ แต่วันนี้เราเอาแมทเป็นขาวชมพูก็ดูดีไปอีกแบบนึง แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนชอบ อ่ะ เดี๋ยวขอข้ามไปตะกร้าที่ 2 แป๊บหนึ่งนะคะ จะเป็นเสื้อบาร์บี้แบบนี้ สาวใส่เยอะมาก สาวใส่บ่อยมาก จริงๆเขามีหลายสีมากกว่านี้นะคะ แต่ด้วยคุณทรัพย์ที่มีอยู่ตอนนี้สั่งเองมาใช้ได้แค่สี่ตัวและสี่สีอะค่ะ ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีเหลืองแบบนี้นะคะ จะมีสีชมพูค่ะ ที่สาวมีเลยนะ ขายที่มีเลยนะคะ ให้เห็นเลยนะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ สีเขียว มีในตะกร้าให้เห็นสีชัดเจนมากๆเลยค่ะ ทรงเขาจะเป็นประมาณนี้ สาวว่าใส่แล้วด้วยวัยอ่ะ มันไม่ลอยแบบให้เห็นขี้โผมากจนเกินไป เราไม่ได้เป็นคนที่แบบลีนร่อง 11 แบบสาวๆน้องๆเนาะ และด้วยวัยแล้วก็สาวว่าปิดนิดๆก็ดี เอาพอเซ็กซี่ประมาณเวลาแขน <laughs> รักมากเลยว่าค่ะ วันนี้เท่าไหร่รู้ไหมคะ flash sale อีกแล้วนะคะ 48 บาท พี่น้องฟ้าวไปกดเด้อ บางร้านนะ 50 ขึ้น บางร้านติดป้ายน้อยๆ แต่พอกดเข้าไปข้างในมีค่าส่งเข้าไปอีกหลายบาทเลยค่ะ เป็นเกือบ 90 ถ้าจำไม่ผิดวันนี้ ยังมีค่าส่งนะคะ เสียดายเสียดายจริงๆ สาวไม่แน่ใจว่าอ๋อสาวรู้แล้วมันมีค่าส่ง แต่ว่าถ้าคุณสั่งสินค้าที่ร้านนี้เดียวกันนะคะ มากกว่า 99 บาท คุณจะได้ค่าส่งฟรี 2 ตัวจาก 48 เป็นเท่าไหร่ 80 90อุ้ย96ส่งซื้อ3ตัว <laughs> หรือว่าซื้ออิหยังก็ได้อยู่ร้านเพิ่นอีกอันนึงสิได้ค่าส่งฟรีพี่น้องคุ้ม ผ้ามันใส่สบายอะพี่น้องคนสิบ่บ้าเด้คนเฮาสิบ่บ้าซื้ออีหยังคันมันบ่ถูกใจเจ้าของอีหลีบ่ซื้อมาใส่3ตัว4ตัวขนาดนี้สาวใส่มีความรู้สึกมันชิลๆมากเลยอะมันไม่ได้อะไรมากมายเลย แต่มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยกับราคานำราคามันไม่แรง ต่อให้มันเปื่อยมันยุ่ยเหมือนสีชมพูเนี่ยสาวก็ไม่เสียดายสาวยังไปเย็บมาเอาอยู่เนี่ย เอามือเย็บเอาก็ได้มันลุ่ย อันนี้เป็น older ที่สุดคือแก่ที่สุดในวงการเสื้อ crop แบบนี้ที่สามีและเป็นยี่ห้อนี้ด้วย แทนที่จะไปสั่งเสื้อยี่ห้ออื่นสาวก็ยังสั่งยี่ห้อนี้มาเหมือนเดิมนะคะ เหลือสีออกสีเป็นเนี้ยที่สีสาวยังไม่ได้สั่งเสียที่เป็นสีเนื้อยังไม่ได้สั่งนะคะ แล้วก็สีขาวกับสีดำมาสาวมีแล้วสาวก็เลยไม่ได้สั่งมาเพิ่มที่เป็นบาร์บี้นะคะ แล้วก็สี rose สีดอกกุหลาบไม่มีหมดนานมากและเขาไม่มีเติมสต็อกเลย เสียดายจริง ๆ อันนี้เป็นสินค้าจากไทยนะคะ สั่งไม่เกิน 3-5 วันเพื่อนๆได้รับที่บ้านแน่นอน อันนี้คือสำหรับเสื้อบาร์บี้ บาร์บี้ไม่ต้องเป็น baby ก็ใส่ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสาวแบบอ่อนวัยอะทำไมเราจะต้องขีดเส้นว่าคนที่จะต้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้ต้องเป็นคนอ่อนวัยเยาว์วัยหน้าตาขี้มุตะมุตะมิอะไรนะคะบ่แม่นบ่จำเป็นนะคะ สูงวัยอย่างสาวสูงวัยก็ใส่ได้สาวก็ใส่สาวใส่เห็นบ่สาวใส่เห็นเด้สาวใส่อยู่เด้ <laughs> เห็นบ่ข่อยใส่อยู่เด้ <laughs> นี่หมุนให้ดูหมุนให้ดูหมุนวิ่ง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 ลองบอดลองบอดลองบอดฝากนะคะ ฝากกระโปรงฝากเสื้อ ตะกร้าที่1จะเป็นกระโปรงราคาวันนี้141 บาทสำหรับกระโปรงนะคะ ในบ้านนี้ตะกร้านี้มี4สีให้เลือกตามนี้เลยค่ะ มีค่าส่งด้วยนะคะ บวกค่าส่งไว้ในใจนิดนึงธรรมดาเป็นเรื่องของการค้าขายเนาะถ้าช่วงไหนที่เขามีจัดฟรีอ่ะเพื่อนเพื่อนต้องแอบมาดูบ่อยๆแล้วมันจะมีโปรฟรีส่งตลอดเลยค่ะ มีเรื่อยๆนะคะแต่เสียดายว่าวันนี้โปรฟรีไม่ขึ้นเนาะแต่สำหรับคนที่โชคดีอาจจะได้นะลองกดเข้าไปดูก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนว่าเป็นยังนะคะ สาวมาเปิดไลฟ์เพื่อเปิดค่าการมองเห็นซื่อๆนั่นค่ะ มาอุปกรณ์ต่อไปนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่สาวใช้ในการยกน้ำหนักนะคะดัมเบล G Sport นะคะ น้ำหนักข้างละ 2 กิโลกรัมเหมาะมาก ๆ เลยเพื่อเป็นการเพิ่มแรงต้านให้กับการออกกำลังกายของเราเพื่อกระชับกล้ามเนื้อต้นแขนหลังหัวไหล่นะคะมาเล่นได้หลายท่ามากเลย เริ่มจากเบาๆนะได้ แต่ระยะหนึ่งหลังจากที่คุณออกกำลังกายไปแล้ว คุณจำเป็นจะต้องเพิ่มน้ำหนักให้กับกล้ามเนื้อของคุณนะคะบ่แม่นเจ้าสิยกเบาๆอย่างซี่ตลอด แต่แหละแต่แหละอยู่ มันก็สิบ่ได้หยังหลาย แต่โดยส่วนตัวแล้วเองอะสาวเองแล้วเนี่ย <laughs> ลิ้นพันกันขออภัย ก็จะสลับไปเรื่อยๆ บางทีก็จะเป็นขวดน้ำแค่นี้ 350 ml ขวดละ 5 บาทค่ะพี่น้อง และบางครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าสาวก็จะมีขวดขนาด 600 ml ควบคู่ไปด้วยแล้วแต่นะคะ บางวันบางคลิปทุกอุปกรณ์ มือเปล่าเสร็จแล้วก็ขวดเล็ก มือเปล่าเสร็จแล้วก็ขวดใหญ่แบบนี้แบบนี้ค่ะ แต่ขวดหนึ่งที่สาวไม่ค่อยถือสาวว่ามันหนัก <laughs> ราคาตัวนี้ขายเป็นคู่ค่ะ เราจะมาเป็นสิ้นสองตอน คือเนื้อคู่บ่แม่น <laughs> มาเป็นคู่นะคะ ราคา 253 บาทค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญที่สุดวันนี้ขนคิงลุกยาบๆแล้วพี่น้อง ผู้ใดบ่กดมื้อนี้บ่สั่งมื้อนี้ เสียโอกาสอย่างแฮงเลย 253 บาท ส่งฟรีถึงบ้านค่ะ ส่งในไทยสาวบอกได้เลยไม่เกิน 5 วันเพื่อนๆได้รับของแน่นอน สาวขายของจากร้านเนี้ย กับดัมเบลแบบเนี้ย ก็หลายคู่นะ น่าจะได้เกือบ 20 คู่อยู่ค่ะ เอาตรงๆ เขาส่งไวเกินคาด แบบได้รับไวมาก ได้รับไวมากๆเลย พี่น้องสิคิดหยังหลายกับดัมเบลคู่หนึ่ง แต่ถ้ามันมีประโยชน์หารออกมาอีกแล้วค่ะสาวชอบหารแล้วถัวเฉลี่ยดูว่า 250 บาท ไม่มีค่าส่งด้วยเพื่อนๆ 253 บาท ถ้าตุเจ้าไปเองซื้ออยู่ในห้างโฮมโปรเมโครบิ๊กซีโลตัสก็ตามสร้างพี่เจ้าเสียค่าน้ำมันไปเลยเด้ อย่างน้อยก็ต้องมีค่าน้ำมันค่าเดินทางที่จะไปห้างแม่นบ่ค่ะ แต่อยู่นี่เจ้านั่งอยู่บ้านซื่อๆเดี๋ยวเพิ่นก็ส่งมาให้ หนักกระดอพี่น้องดัมเบลน่ะ 4 กิโลนี่คิดดูค่าส่งโดยปกตินะ เป็นร้อย เป็นร้อยนั่นคือคุณได้ประโยชน์แล้วเต็มที่แล้วกับการซื้อดัมเบลคู่หนึ่ง และมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีพถ้าคุณไม่ทำตก <laughs> ตกดีๆก็ไม่แตกนะคะ เอาตกแบบเลิศนะจะไม่แตก แต่ว่าตกแบบไหนจะแตกก็จะไม่ทำให้ดูนะคะ ไม่มีตัวอย่างการตกแตกให้ดู ซึ่งลองคิดดูว่าสาวใช้คู่นี้มา 7 ปี คิดว่าสาวจะถนอมเขาเหรอคะ <laughs> เบิ้งหน้าข่อยเนี่ย <laughs> เป็นแต่คนใส่งานยังเป็นแบบว่าทนุถนอมบ่คะไม่เลยนะคะ อยากทิ้งตรงไหนเขาก็ทิ้ง และสำคัญบางวันเอาไปทุบน้ำแข็งค่ะ <laughs> บริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นแขนเหมือนกันด้วยการทุบน้ำแข็ง ป่นน้ำแข็งให้ละเอียดแล้วก็เอามากินกับน้ำบักม่วงหาวมะนาวโหพี่น้องแซ่บแซ่บนะคะ นี่คือการใช้อุปกรณ์ที่เราได้มาให้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากการเอามายกน้ำหนักเป็นดัมเบลนะคะ อันนี้ฝากไว้อีกหนึ่ง item นะคะ อยู่ที่ตะกร้าที่3เพื่อนๆลองจิ้มไปดูสรรพคุณเอ้ยบ่แม่นไปดูคุณสมบัติของเขากันแล้วกันว่าน่าซื้อไปใส่บอนะคะ 253 บาทวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ ไม่มีค่าส่งนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง253 บาทคุ้มมากแม่ ถ้าเวลาที่มันหมดช่วงโปรส่งฟรีพี่น้องลองคิดเบิ่งค่าส่งนะเป็นร้อยเท่ากับคุณจะต้องซื้อดัมเบลคู่นี้นะ ข้างละ 2 กิโลกรัมนะคะ เท่ากับสาวถืออยู่ตอนนี้ก็ 4 กิโลนะข่อยแบกข้าวสารกระสอบหนึ่งอยู่ได้ตอนเนี้ย <laughs> ถ้าในอนาคตถ้าโปรส่งฟรีหมด นั่นหมายถึงเพื่อนๆจะต้องบวกเพิ่มอีก 99ถึง100 บาทเป็นค่าส่งนะคะ